ดินดี น้ำสมบูรณ์ เกื้อกูลชีวิต
นี่คือดินและน้ำที่มีชีวิตและเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณอันเกิดจากการลงมือทำของ ต่อวงปุ้ยพันธวงศ์ ต่อวงปุ้ยพันธวงศ์หรืออาจารย์ต่ออดีตรองคณบดีมหาวิทยาลัยชื่อดังของไทยที่แม้อนาคตแห่งการงานจะรุ่งโรจน์สดใสรออยู่ แต่ในวันที่ได้รู้จักกับศาสตร์พระราชาและเข้าใจอย่างถ่องแท้อาจารย์ต่อได้ค้นพบพลังที่หลับไหลระเบิดจากข้างในตัดสินใจ Early Retire และลงมือทำทันที
เอาเรื่องน้ำก่อนที่นี่เป็นเขตเงาฝนแล้งทีนี้วิธีการจัดการน้ำบ้านผมข้างหลังเนี่ยขุดเป็นแก้มลิงเอามาพักไว้ในที่เราก็ขุดเป็นช่องเข้ามาแล้วเอาดินขึ้นไป ทำเป็นขั้นบันได แล้วอาจารย์ก็แนะนำหนองน้ำแนวตั้งให้ทำแท้งน้ำยักษ์ คลองไส้ไก่ก็ช่วยกระจายความชุ่มชื้นในคลองไส้ไก่เราก็ทำแบบที่อาจารย์สอนขุดหลุมขนมครกทำฝายชะลอน้ำฝายดักตะกอนบ้างอะไรบ้างและพลังงานที่ใช้ก็ใช้โซลาร์เซลล์ ทีนี้เรื่องดิน ดินลูกรังเนี่ยขาดอินทรีย์วัตถุกับขาดความชื้นก็ใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติเติมความชื้นเข้าไปเติมความชื้นผมก็ขุดคลองไส้ไก่ อินทรีย์วัตถุก็ใช้วิธีการห่มดินใบไม้ร่วงเยอะเอาใบไม้มาสุมๆรวมๆกันเราก็ไม่ไปต้องไปซื้อไปหา แล้วก็บางส่วนเนี่ยมันเหลือเยอะๆผมก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักกองไว้ก็เอาไว้ใช้ ห่มดินแห้งชามน้ำชามไม่ปอกเปลือกเปลือยดิน แล้วก็บางส่วนผมก็ใช้แฝกพื้นที่ขุดใหม่แล้วก็ปลูกแฝกไปด้วยป้องกันการเซาะการทลายของดินช่วยเติมความชื้นลงไปในดินโดยใช้รากของแฝกใช้แบบนี้ทำซ้ำๆมาดินถูกพัฒนาขึ้น พอตอนหน้าฝนเนี่ยผมสังเกตไส้เดือนนี่จะโผล่แบบทุกก้าวที่เดินจะเหยียบไส้เดือนทุกก้าวดินฟูดินฟูคืนสภาพหอมเห็ดโคนขึ้นต้นบุกเยอะมากไอ้นี่ก็เป็นดัชนีชี้วัดหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดินที่บ้านผมโดยการที่เราทำอย่างนี้ฮะ
ผลจากความสำเร็จผ่านการลงมือทำอาจารย์ต่อได้ส่งต่อพลังไปยังเครือข่ายอีกหลายส่วนทั้งในระดับบุคคลชุมชนเด็กและเยาวชนรวมถึงในระดับลุ่มน้ำเพื่อเร่งทำให้แผ่นดินได้กลับมามีชีวิตเตรียมพร้อมรับมือกับทุกวิกฤตได้ทันท่วงที